พระคือปิ่นนคเรศวิเศษกษัตริย์ ทรงอุบัติเพื่อปวงชนพ้นภัยผอง ทรงเมตตาปวงชนดลคลอง ทรงปกป้องพสกชนให้พ้นทุกข์ณเวลาครานี้วันที่5วันมหามงคลสมัยไทยเป็นสุข น้อมถวายพระพรชัยให้สางทุกข์ เสวยสุขพ้นโรคาบรรดามี ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นร่มใสที่ประทานเกษมศรี แก่ปวงข้าพุทธเจ้าณแหล่งนี้ ทรงเป็นศรีสวัสดิ์ชัยไทยนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ารายการดูดีมีธรรมและบริษัทห้องบันทึกเสียงรุ่งสยามจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับเพิ่งอ่านหนังสือจบไปนะฮะเขาบอกไว้ว่าเรื่องการทำความผิดนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่เรื่องการสำนึกตนนั้นเกิดขึ้นได้กับบางคนที่คิดได้เท่านั้นนะครับวันนี้รายการดูดีมีธรรมของเรามีเรื่องราวน่าสนใจใดๆที่จะมานำเสนอทุกท่านสักครู่หนึ่งนะครับกลับมาติดตามชมกันครับ
ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
เมื่อเรารู้ว่าชีวิตของเรานั้นตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนนะครับเราก็ทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดนะครับช่วงนี้ ทัวร์ธรรมนำเที่ยวครับเราไปเที่ยวกันแล้วก็ทำบุญไปพร้อมกันด้วยดีไหมครับ
เช้าวันนี้รายการของเราขอเชิญคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทำบุญกันที่วัดพืชอุดม คลอง 13 อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ ซึ่งวัดพืชอุดมแห่งนี้มีเรื่องราวของ สิ่งสักการะอันเป็นมงคลและการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา สิ่งสักการะอันเป็นมงคลนั้นคือการกราบสักการะพระราหู ซึ่งพระราหูที่วัดพืชอุดมแห่งนี้เป็นพระราหูทรงธรรมสีขาวครับ ซึ่งหลังจากการฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้ว เกิดดวงตาเห็นธรรม ซึ่งหากได้กราบสักการะแล้วจะเกิดความเป็นสิริมงคล และโชคลาภในการงาน ต่อมาก็คือหลวงพ่อทันใจ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ทางภาคเหนือให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก เมื่อกราบสักการะจะเกิดความเป็นสิริมงคล ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ สมปรารถนาทันใจ สมดังชื่อของพระพุทธรูป วัดพืชอุดมยังมีพระพุทธนาลันทา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณของอินเดีย กล่าวขานกันว่าได้เหลือรอดจากการถูกทำลายของต่างศาสนา และไม่ถูกอังกฤษยึดไป หากผู้หนึ่งผู้ใดเกิดการเจ็บป่วย ก็จะนำน้ำมันมาลูบที่องค์พระ แล้วอธิษฐานให้หายจากอาการเจ็บป่วย และสิ่งที่เป็นมงคลอีกอย่างหนึ่งคือพระสามสมัย เมื่อกราบสักการะแล้ว จะให้ความเป็นสิริมงคลเจริญรุ่งเรือง และพระประธานของวัดพืชอุดม จะให้ความเป็นสิริมงคลสมหวัง สมความปรารถนาครับ ส่วนการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาของวัดพืชอุดมนั้น คือการลอยเทียนลอยเคราะห์กับเทียนกันธมาศที่เป็นพิธีการโบราณสืบทอดกันมา วัดพืชอุดมได้นำพิธีการนี้กลับมาเพื่อเป็นการอนุรักษ์ไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลาครับ เพราะในสมัยโบราณนั้น หากมีคนในครอบครัวเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย หรือพบเห็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคล อาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยและประสบเคราะห์ร้ายต่างๆได้ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะพาไปทำพิธีลอยเทียนลอยเคราะห์ เพื่อเป็นการลอยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต ให้ไหลไปตามน้ำ และจะทำให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตขึ้น หายจากอาการเจ็บป่วย เคราะห์ร้ายต่างๆก็จะหมดสิ้นไป ส่วนการสะเดาะเคราะห์อีกแบบหนึ่งคือการลอดท้องช้างพราย เจริญอุดมมงคล เพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีไม่เป็นมงคล เคราะห์ร้ายต่างๆ ให้แคล้วคลาดผ่านพ้นไป และการร่วมพิธีสวดดาวนพเคราะห์ เป็นการสวดเพื่อบูชาเทพเทวดา ประจำวันเกิดของตัวเราเอง เพราะเราทุกคนนั้นจะมีเทวดาคอยปกปักรักษา นั่นก็คือเทวดาประจำวันเกิด วัดพืชอุดมจัดให้มีการสวดดาวนพเคราะห์ขึ้นทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ และวันสำคัญต่างๆ รอบเช้าเวลาประมาณ 10 นาฬิกา ส่วนรอบบ่ายเวลาประมาณ 13 นาฬิกาครับ หากคุณผู้ชมสะดวก ก็ขอเชิญเข้าร่วมพิธี สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่วัดพืชอุดมนะครับ ต่อมาคือการทำทาน การทำทานคือการให้ทาน เช่นการให้อาหารปลาหน้าวัด การทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ซื้อชีวิตสัตว์เพื่อต่อบุญต่อกุศล ต่ออายุให้กับตนเอง วัดพืชอุดมแห่งนี้ยังเป็นธรรมทัศนศึกษา เพราะภายในบริเวณวัดนั้นมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างด้วยกัน ทั้งจิตรกรรมฝาผนัง รูปปูนปั้นเทพเทวดานางฟ้าและ 12 นักษัตริย์ เมื่อคุณผู้ชมมาถึงวัดพืชอุดม ต้องไม่พลาดที่จะเดินเที่ยวชมแสงสีเสียง นรกสวรรค์จำลอง ซึ่งให้บรรยากาศเสมือนจริง ว่าเรากำลังท่องนรกหรือท่องสวรรค์อยู่จริงๆ ท่านเจ้าอาวาสวัดพืชอุดมท่านสร้างขึ้น เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจให้กับผู้พบเห็น ได้รู้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ใครทำอย่างไรไว้จะได้รับผลกรรมเช่นนั้น วัดพืชอุดมแห่งนี้ยังเป็นวัดสเตย์นะครับสำหรับผู้ที่เดินทางมารักษาศีลปฏิบัติธรรม จะมากันแบบครอบครัวหรือหมู่คณะ สถานศึกษาหรือองค์กร หน่วยงานห้างร้านต่างๆที่สนใจ ก็ขอเชิญมาร่วมปฏิบัติธรรมรักษาศีล พร้อมทั้งมีอาหารเครื่องดื่ม ไว้สำหรับผู้มาร่วมปฏิบัติธรรมรักษาศีลอีกด้วย และเมื่อคุณผู้ชมมีโอกาส ก็ขอเชิญมาท่องเที่ยวทำบุญกันได้ที่วัดพืชอุดม คลอง 13 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ